สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ พูดแล้ว ความจริงคือโรสแมรี่แจงข่าวใหญ่ โพสต์แพ้ชีวิตอาจเป็นขอทาน ส่งลูกให้สถานสงเคราะห์ หลังจากนักร้องสาวชื่อดังโรสแมรี่ออกมาโพสต์ข้อความในทำนองยอมแพ้ต่อชีวิตและโชคชะตา หลังบ้านส่อโดนยึดไม่สามารถดูแลลูกได้ จะส่งไปสถานสงเคราะห์ ประกาศขายทุกอย่าง และตนอาจจะไปเป็นขอทาน จนทำให้ชาวเน็ตเป็นห่วง กลัวว่าเธอจะคิดสั้น ล่าสุดโรสแมรี่เคลื่อนไหวอีกครั้ง ชี้แจงเรื่องราวดังกล่าวกับสำนักงานข่าว TNN ว่าเป็นความเข้าใจผิด เกิดจากอาการสวิงของอาการป่วย ทั้งเรื่องภาระทางบ้าน อาการป่วยและอะไรหลาย ๆ อย่าง อีกทั้งยังโมโหลูกชายด้วย เพราะไม่ยอมทำการบ้านมา 2 เดือนแล้ว จึงบอกลูกว่าถ้าไม่มีแม่สักคนจะลำบากนะ จะอยู่ยังไง เหมือนเป็นการประชดลูก ส่วนเรื่องการขายรถและโทรศัพท์คือเรื่องจริง เพราะได้ความช่วยเหลือจากคนอื่นมาเยอะ ตัวเองไม่เคยเลือกงานเลย ทำทุกอย่างวันละ100 200ก็ทำ แต่ไม่เคยบอกใครในเรื่องนี้ ที่โพสต์ไปก็ไม่คิดว่าจะเป็นข่าว ในขณะที่ใหม่สุคนธวาเป็นห่วง โทรมาหาว่าให้ช่วยเหลืออะไรไหม ตอนนี้ก็ดีขึ้น น่าจะมีงานเข้ามาบ้าง ส่วนเรื่องอาการป่วยแพนิคช็อตครั้งที่ 3 เหมือนสลบไปไม่มีสาเหตุ จึงถามคุณหมอว่าเพราะอะไร คุณหมอบอกว่าเกิดจากอาการที่คนไข้เครียดหนัก ร่างกายสั่งให้ชัตดาวน์ เหมือนอาการที่คนถูกรถชน แล้วตื่นขึ้นมาจำอะไรไม่ได้ สุดท้ายนี้ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วง แต่เรื่องที่โพสต์คือเรื่องเข้าใจผิด ไม่คิดจะขายลูกกิน รักตัวเองและรักลูกเหมือนกัน อยากให้ทุกคนดูแลตัวเองด้วย ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ